สวัสดีครับนะครับ ก็เลยครับผมเจอเจอกันนะครับเช่นเคยนะครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เราจะอัปเดตสินค้านะครับนั่นก็คือช่องทางเพจ นะครับเพจ ชื่อคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ก็ถือว่าจะมีสองช่องทางหลักๆนะครับที่เราจะอัปเดตสินค้านะครับ YouTube บ้างนะครับเพจบ้างนะครับผมเพจตอนนี้นะครับผมทางข้อความเพจน่าจะมีปัญหาเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าใครเห็นสินค้าตัวไหน นะครับชื่นชอบตัวไหนนะครับผมก็สามารถโทรสายตรงได้เลยนะครับเพราะว่า ทุกๆทุกๆสินค้า นะครับผมเราจะ แปะเบอร์โทรเข้าไปด้วย นะครับผมใครสนใจแบบด่วนๆก็สามารถนะครับผมทักข้อไอ้ทัก โทรมาได้เลย นะครับถ้าข้อความเราอาจจะ มีปัญหานิดหน่อยนะครับหรือว่าอาจจะทักได้เป็นบางวันนะครับผมแต่เราอาจจะเข้าไปอ่านช้านิดนึงนะครับต้องขออภัยพี่น้องสมาชิกด้วยละกันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งรายการเกี่ยวกับ Power Amp มือสอง นะครับสภาพดีสภาพสวยนะครับผมซึ่งนานๆก็จะมาทีในแบรนด์ของ ธนากร นะครับตัวนี้โดยส่วนตัวนะครับรุ่นนี้โดยส่วนตัวคือชอบมากนะครับเพราะชอบในความเอาใจใส่ของ การจัดวางระบบระเบียบต่างๆนะครับสวยงามนะครับผมดูปลอดภัยดูน่าใช้ นะครับผมการเลือกใช้เกรดอะไรนะครับผมคือบอกเลยว่าแบรนด์นี้นะครับใช้เกรดอะไรดีมาก นะครับผมไม่แพ้แอมบริษัทแน่นอน นะครับเผลอๆนะครับผมดีกว่าแอมบริษัทบางรุ่นนะครับแต่เราไม่เจาะจงเนาะนะครับผม คืออยากแนะนำนะครับสินค้าอุปกรณ์ดีๆนะครับให้กับสมาชิกเราได้ใช้งานกัน นะครับบางรุ่นบางตัวที่มันสภาพใหม่จริงๆสภาพสวยๆ นะครับราคาอาจจะสูงหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยละกันเนาะนะครับเพราะว่าเวลาผมซื้อเข้านะครับก็ดูตามสภาพด้วย นะครับแต่รับประกันว่าที่ราคาสูงนะครับสมาชิกเอาไปใช้งาน แล้วก็ผมมั่นใจว่านะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับถูกอกถูกใจแน่นอนนะครับอย่างเช่นแบรนด์นี้นะครับผมก็ถือว่ายกให้อีกแบรนด์หนึ่งใน Power Amp แบรนด์ประกอบที่ นะครับผม เอาใจใส่ทุกรายละเอียด นะครับคาปาก็ใส่คาปาคุณภาพมาตรฐานเหมือนแอมบริษัททั่วไปนะครับผมมีบอร์ด balance ให้ด้วยนะครับพัดลมระบายอากาศทั้งหมดสี่ตัว นะครับใส่แบบพัดลมคุณภาพมาเลย นะครับผมกล่องสวยๆแบบนี้นะครับแข็งแรงนะครับผมหน้าจอจะมีไฟนะครับผมขึ้นโชว์ตรงแบรนด์ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นธนากร รุ่น พันห้า นะครับซึ่งตัวนี้ก็ แรงนะครับแรงนะครับสามารถขับสิบแปดนิ้วโครงปั๊มที่วัตต์ไม่เยอะหรือว่าจะเป็นโครงหล่อที่วัตต์ไม่เยอะนะครับได้ channel ละสองดอก นะครับใครรับงานแบบพวกคาราโอเกะเล็กๆค่ะพวกอิเล็กโทรนอย่างเงี้ยนะครับผมรับงานได้สบายๆเลย นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมใกล้ๆแล้วกันเนาะนี่เลยครับแบรนด์นี้สวยมากจริงๆครับยอมรับเลยนะครับพวกสายฟงสายไฟอะไรต่างๆครับบอร์ดนี่นะครับอย่างสวยเลยนะครับผม ที อาร์ ทั้งหมดฝั่งละแปดคู่นะครับ บอร์ดใหญ่ๆแบบนี้คุณภาพแบบนี้นะครับหม้อแปลงก็ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่พอสมควรนะครับแต่หม้อแปลงนี่ติดไว้ พันหกร้อย เด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่พัดลมระบายอากาศนะครับผมซีกละสองตัว นะครับ คือระบบนี่ต้องถือว่าเป็น ระบบที่ดีมากนะครับในส่วนของ ระบบของแบรนด์ธนากร นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สวยมากครับสภาพเก้าสิบอัพเลย นะครับให้ชมแบบนี้เลยเนาะนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะแจ้งราคาและก็ทดสอบในส่วนของเรื่องเสียงนะครับอาจจะมีย้อนแสงบ้างนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเราถ่ายในตอนช่วงเช้าๆนะครับอ่า เช้าๆไม่เช้าหรอกสายอยู่ <laughs> นะครับนี่เลยครับ ชมงานนะครับผมสายไฟนี่มีแต่รุ่นใหญ่ๆเลย นะครับ สวยมาก นะครับ ให้ชมกันใกล้ๆแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับผมนะครับในภาคของสัญญาณ Input นะครับก็มีทั้ง jack phone นะครับแล้วก็มีทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ switch mode มีให้ stereo parallel นะครับผมแบบนี้นะครับก็เลือกใช้งานได้เลยนะครับสายสัญญาณนะครับผมสายสัญญาณลำโพงตัวนี้นะครับดำแดงไม่มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับมีแค่ Speakon อย่างเดียว นะครับมี Speakon อย่างเดียวนะครับนี่เลยครับผมแข็งแรงนะครับทนทานแน่นอน นะครับ สวยงามมากนะครับแท่นนี้นะครับใครได้ไปก็เหมือนได้กับอ่า power amp มือหนึ่งไปใช้งานกันเลยเนาะนะครับตัวนี้นะครับอ่ะทีนี้เราจะมาทดสอบในส่วนของเรื่องเสียงนะครับว่าเป็นยังไงปกติดีไหมนะครับอ่าโอเค นะครับ สวยมากเลยครับผมใครได้ท่านนี้ไปเหมือนได้มือแรกไปใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมเลือก sound แป๊บหนึ่งเนาะก็คงก็คงยังเป็น sound แบบไม่มีลิขสิทธิ์เหมือนเดิมนะพี่เนาะ <laughs> สักครู่นะครับ อ่าโอเคนะครับเซตทดสอบก็จะเป็นสิบแปดนิ้วหนึ่งใบนะครับแล้วก็เป็นสิบห้านิ้วหนึ่งใบนะครับเปิดเครื่องเลยปั๊บนี่เลยนะครับ ระบบดีมากนะครับผมมีไฟโชว์นะครับตรงแบรนด์ธนากรแบบนี้สวยๆนะครับอ่ามาดูในส่วนของพัดลมระบายอากาศก่อนเด้อนะครับนี่นะครับพี่น้องครับ อ่าสี่ตัวหมุนหมดทั้งสี่ตัวนะครับในเบื้องต้นนะครับผมไม่มีจี้ไม่มีฮัม นะครับก็สุขภาพดีมากนะครับ อ่านะครับเร่งติดมือดีมากเลยนะครับ ไฟสัญญาณนะครับลักษณะเป็นไฟหยดน้ำนะครับแต่เป็น ลายนอนเนาะ นี่เลย Channel A นะครับ Channel A ปกติดีนะครับผมมาถึง Channel อ่าเดี๋ยวนะครับสักครู่หนึ่ง สายสัญญาณผมน่าจะไม่ดีเนาะ สายสัญญาณคอมนะครับไม่ดี อ่า Channel B ก็ปกติดี โอเคนะครับผมตรวจสอบสุขภาพรอบสองเรียบร้อยนะครับแต่ก่อนจะรีวิวนะครับผมเราก็นะครับผมทำการทดสอบแล้วเด้อนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวเครื่องนะครับรับประกันเลยไม่มีจี้มีฮัมนะครับระบบดีมากสมบูรณ์แบบเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในส่วนของอ่า volume นะครับตัวนี้นะครับผมไม่มีข้อแคกเลย นะครับไม่มีข้อแคกเลยสภาพดีมากสวยมากทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับใครได้ไปโคตรคุ้มเลยตัวนี้นะครับสี่โอห์มแปดโอห์มนะครับผมไม่ชัดเจนต้องขออภัยด้วยละกันนะครับเอาเป็นว่าความตั้งใจจริงๆก็คือนะครับอยากจะแนะนำ power แล้วก็อยากจะขายแล้วก็อยากทดลองนะครับผมใน การก่อนส่งนะครับให้ลูกค้าเห็นว่า power amp ตัวที่ตัวเองสั่งนั้นนะครับผมอย่างน้อยนะครับผมเราก็ได้เห็นการใช้งานว่ามันปกติดีเนาะนะครับมันปกติดีการใช้งานพัดลมยังหมุนดีปกติอย่างนี้นะครับอ่ะนะครับผมตัวนี้นะครับผมราคานะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งสำหรับท่านใดที่ชำระเงินแบบโอนนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งสำหรับท่านใดที่ชำระเงินแบบโอนนะครับคุ้มสุดๆเลยนะครับผมศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมชื่นชอบในส่วนตัวของแบรนด์แอมธนากรนะครับวันนี้มีมาหนึ่งตัวสวยๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่ะนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่เสียสละเวลามาติดตามรับชมนะครับการรีวิวสินค้าการแนะนำสินค้าเบื้องต้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องมักถึกอกถึกใจนะครับพี่น้องก็จังซื้อนะครับบ่ถึกอกถึกใจบ่เป็นหยังผ่านได้นะครับพี่น้องมีเรื่องใดปรึกษาไปเห็นพ่อแอมตัวใดน่าใส่ นะครับอยู่ร้านใดกะสร้างนะครับพี่น้องครับอยากสิขอคำปรึกษานะครับโทรมาได้เลยพี่น้องครับแนะนำได้พี่น้องบ่ซื้อกับผมบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้คำแนะนำกันได้นะครับขอบคุณพี่น้องครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมมุมมุมขวามือนะครับผมเพื่อเขามีสินค้าใหม่ๆมาพี่น้องสิบ่ได้พลาดกันรับชมเนาะนะครับผมจากลากันไปพี่น้องครับขอให้พี่น้องร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนตลอดปีตลอดไปนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมคลิปนี้จากลากันไปคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำบายดีสวัสดีครับ